สวัสดีค่ะ วันนี้ EP ที่ 2 นะคะ เราจะพาทุกคนค่ะ ไปดูความ Amazing อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ตรงนี้เขาชื่อว่าคลองหินดำค่ะ อยู่ในจังหวัดชุมพรนี่เองค่ะ และคลองแห่งนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ในบริเวณวัดที่ชื่อว่าวัดโรดดำริทางเข้ามานะคะ ก็จะอยู่ตรงโค้งของถนนพอดีเลยค่ะ ก็ขับเข้ามาได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะอยากให้ทุกคนได้ดูจากด้านบนนะคะ เพราะว่าถ้ามองแบบเผินๆเนี่ยเราคงไม่รู้เลยว่าด้านล่างมันมีอะไรที่น่าสนใจ
เอาลงมาลงมา ลงมาลงมา ลงมาลงมา นี่ค่ะทุกคน คลองหินดำแล้วจะแบบ นี่ค่ะ ว้าว นี่นี่นี่ เดินไปค่ะ ถอดรองเท้าไปก็ดีนะ
ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่โชคดีนะคะ ที่ว่าน้ำไม่สูงมากทำให้เราเดินดูหินได้เรื่อยๆ ได้อย่างสบายใจเลยค่ะ
ดูค่ะแบบ มันเลย Amazing มากเลยอ่ะ นี่ ดูน้องๆกำลังสนุกสนานใหญ่ที่เป็นเณร <laughs> ผ่านแล้วค่ะ ผ่านแล้วค่ะ ว้าว Amazing สุดยอดเลยสวยงามมาก นึกถึงคนที่แบบมาอยู่ในถ้ำเลยนะ แล้วก็แบบ
ข้างล่างไม่ดูแดง
โอ้ยแบบ หินเย็นมากเลยอ่ะ แล้วตรงนี้ก็มีแบบหินย้อยด้วยอ่ะ นี่ อย่าเป็นไรนะ นี่นี่นี่ดูสิตรงนู้นอ่ะ
นี่อะไรรังผึ้งเหรอ
ไม่รู้ ไม่ใช่มั้งแต่น้ำมันย้อยย้อยย้อยลงมา ตรงนั้นอ่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ สบายดีนวดเท้าไหม ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็สรุปว่าคือจริงๆอะถ้ามาลงเนี้ยก็คือใส่ขาสั้นจะดีกว่าเนาะแล้วก็แบบมันก็จะเดินได้ นี่ขนาดมาช่วงแบบ เมษาแล้วเนาะก็ยัง ท่วมถึงน่องเลยบรรยากาศ ของที่วัดก็จะประมาณนี้นะคะ นี่จ้ะข้างหลังก็background เป็นภูเขา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคลองที่เราไปเมื่อกี้กันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เห็นเขาว่าเป็นทางเป็นถ้ำของพญาอะไรสักอย่างหนึ่งกี้ที่เราถ่ายป้ายไว้นะคะ ก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิวัด บรรยากาศเงียบสงบมากเลยค่ะ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะไปถ่ายหินด้วยเพื่อความสวยงาม
ค่ะก่อนที่เราจะไปลานหินตั้งด้านหน้าของวัดนะคะ ระหว่างทางผ่านเราก็จะเห็นวังมัจฉาอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เราสามารถเดินลงไปบันไดด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็ให้ลัดเลาะไปทางข้างขวานะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่เดินไปตรงนั้นนะเราแค่จะซูมให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ จากสภาพคลองที่เห็นในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสภาพที่น้ำไม่ได้เยอะมากนะคะ ถ้าใครจะไปให้อาหารปลาทางด้านขวานะคะ ก็เดินลัดเลาะไปได้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราดูวังมัจฉาแล้วนะคะ เราก็ไปดูตรงลานหินตั้งกันต่อนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าของวัดเลยค่ะ ก่อนจบคลิปในวันนี้นะคะ เราก็ขอฝากกับภาพบรรยากาศของลานหินตั้งนะคะ ซึ่งทำให้เราดูแล้วนะคะว่ามันสวยงามกับสิ่งที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นมาจริงๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ